สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนต้นทองเกษตรแนวใหม่นะคะ วันนี้ พามาดูสวนนะคะ ช่วงนี้ ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ พามาดูต้นมะเดื่อฝรั่งของเรานะคะ มะเดื่อฝรั่ง ที่เราเพิ่งลงช่วงหลังปีใหม่นะคะ ก็ยังมือใหม่อยู่นะคะ พามาดูกันเลยค่ะ บางต้นก็ เริ่มออกผลแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นอีลากี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นอีลากี้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นอีลากี้นะคะ อีลากี้นี้จะลงที่หลังหน่อยนะคะ ประมาณสักสองเดือนแล้วนะคะ ต้นนี้อีลากี้ ตรงนี้จะเป็น บี ที เอ็ม นะคะ บี ที เอ็ม หก ต้นนี้จะน่าจะเป็นกิ่งชำนะ กิ่งที่ชำเองลองเอามาปลูกดูนะคะ อันนี้ก็อีลากี้ค่ะ นี้เริ่มออกผลแล้วนะคะ ต้นนี้เริ่มมีผลแล้ว เริ่มออกผล อีลากี้ค่ะ นี่ บี ที เอ็ม นะคะ บี ที เอ็ม อันนี้ บี ที เอ็ม บี ที เอ็ม อันนี้ประมาณ เดือน ลงปลูกประมาณเดือนมกรา บาวตุรกีนะคะ ต้นนี้บาวตุรกีค่ะ บาวตุรกีก็จะโตหน่อยเพราะว่า จะลงก่อนนะคะ แต่ว่าก็ช่วง ช่วงเดียวกันนะคะ เดือน เดือนมกรานะคะ นี่เริ่มออกผลขนาดนี้แล้วค่ะ ทีนี้บาวตุรกีนะคะ นี่ไม่ได้มา หลายวันนะคะ แต่จริงๆสวนก็อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ แต่ว่าก็มัวแต่วุ่นๆอยู่ ไม่ได้เข้ามาดู สองวันสามวันแล้ว จะแอบมีเชื้อราใหม่หรือยังไงเอ่ย ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะใช่ แต่ว่าช่วงฤดูฝนนี้เนาะ เอ่อ เชื้อราก็จะค่อนข้างชุมกับ มะเดื่อนะคะ เขาจะไม่ค่อยชอบ ชื้นแฉะมากเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล เอส ยู Go นะคะ แอล เอส ยู Go นะคะ ตัวนี้จะเป็นออสเตรเลียนะคะ โซนนี้จะปลูกที่สวน ที่แปลงที่แปลงใหญ่นะคะ ก็จะมีต้นอยู่ที่บ้านก็มีนะคะ ตรงนั้นจะลงก่อน อยู่สักสักแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อ เมลียาใช่ไหม <laughs> ถ้าอ่านไม่ผิดเมลียา ตัวนี้ลงลงทีหลังนะคะต้นนี้ลงทีหลัง เมลียามีสองต้น แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย แบ็กจีนัวนะคะ ต้นนี้แบ็กจีนัว มีผลหรือยังเอ่ยแบ็กจีนัวกำลังใกล้จะออกผล เห็นเป็นตุ่มเล็กๆมองชัดไหมเอ่ย พอดีถ่ายวิดีโอช่วงเช้าเนาะมันก็ ฟ้าเพิ่งเปิดนะคะจริงๆแบบมืดครึ้ม มาหลายวันเลยแต่เนี่ยก็น่าจะน่าจะยังมีฝนอีก ต้นนี้อะไรนะ แบ็กจินัวเหมือนกันแบ็กจินัวมีสองต้นนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้แบ็กแจ็คนะคะต้นนี้แบ็กแจ็ค ต้นนี้แบ็กแจ็ค อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ยังมือใหม่นะ มันน่าจะเป็นตัวอะไรหรือเปล่า เนี่ย อ๋อ อย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าอะไร เอามือใหม่มากเลยยังไม่ยังไม่ค่อย เชี่ยวชาญเท่าไหร่ก็ปลูก ปลูกธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นอินคาโกนะคะอินคาโก อินคาโกจะมีสองต้น อินคาโกจะมีสองต้นไม่แน่ใจว่ามันชัดไหม อินคาโก เฮ้ยต้นนี้อะไร มาซุยโดฟินต้นนี้ออกผลแล้วเราเพิ่งเห็น เดี๋ยวซูมโฟกัสให้นะคะ มาซุยโดฟิน อันนี้ก็มาซุยโดฟินมาซุยโดฟินเนี่ยจะจะ แตกยอดก่อนเพื่อนนะ แต่ว่าตอนนี้พันธุ์อื่นเริ่มแซงหน้าไปแล้ว พันธุ์อื่นเริ่มแซงหน้าไปแล้วเพราะว่า มัน ไม่แน่ใจเพราะอะไร แล้วก็โตธรรมชาติ นะคะ เนี่ยลูกเนี้ยที่ออกก่อนเพื่อนเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ามาซูโดฟิน อันนี้จะเป็น อ่า จินโอเฟน จินโอเฟนนะคะนี่ตอนแรกคิดว่านางจะไม่รอดแล้วนะมีอยู่สามต้น คิดว่านางจะไม่รอดแล้วแต่ว่า เนี่ยก็ยังแตกกิ่งก้านแบบ ได้ดี อยู่นะคะ จินโอเฟน แล้วอันนี้จะเป็นอะไรตัวนี้ลงทีหลังเลย ลงทีหลัง อ่า โบจาซอตนัว ถ้า ถ้าจำไม่ผิดจะเขียนอยู่ตัวเองเป็นคนเขียนไว้แต่ว่าภาษาอังกฤษเนาะไม่ค่อยถนัด แล้วก็อันนี้จะเป็นแบ็กอิสราเอลนะคะ แบ็กอิสราเอลนี่ก็ลงทีหลังแถวนี้จะลงทีหลัง ยังลงไม่เต็มแถว ตัวนี้จะเป็นราสเบอร์รี่ลาเต้ตัวนี้จากกิ่งชำ เอาลงทีหลังมากเลยต้นนี้ เดี๋ยวนะ เดือนสามนี่เอง ประมาณเดือน เนี่ยมีอยู่สองต้นนะคะ ต้นนี้จะเป็นโคนาเดียนะคะโคนาเดียมีอยู่หนึ่งต้น โคนาเดียก็ลงทีหลังเหมือนกันค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นอ่า Purple Jordan นะคะ Purple Jordan ลงทีหลังเหมือนกันแต่อันนี้รู้สึกจะพุ่ง นี่นะคะ White Merdela ใช่ไหม ใช่แล้ว เนี่ยนะคะ อ่า ของเราก็ยังมือใหม่นะคะก็ ศึกษาเรียนรู้ไปนะคะท่านใดที่มี ความรู้หรือความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่งก็ สามารถแนะนำแบ่งปัน ความรู้กันได้นะคะเดี๋ยววันนี้เรา ขอจบ วิดีโอเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยววันหลังจะมา พาเพื่อนๆมาดูพืชอย่างอื่นของเราอีกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ